สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะที่ช่อง EARN Used Car ได้เลย วันนี้เอิญจะมารีวิวตัวรถ Honda Accord นะคะ 2.0 ตัว E เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถปี 2016 ราคาคันนี้อยู่ที่ 735,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง 114,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้รถสีดำคันนี้ไปใช้งานเลย ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวเอิญพามาดูตัวรถกันเลยค่ะสำหรับคันนี้มาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ Full LED มีไฟ Daytime มาให้ด้านหน้า สวยๆ เงาๆ แบบนี้นะคะ พร้อมกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย มาพร้อมทะเบียนรถ 5กไก่ททหาร 9581 นะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อย สภาพสวยๆ แบบนี้เลย ได้รถสีดำดุเงาๆ แบบนี้ไปใช้งานนะคะ สภาพสวยจริง ใครได้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน คันนี้ได้กระจังนะคะ ตัวกันชนด้านหน้าจะเป็นรังผึ้งนะคะ ระบายนะคะ ความร้อนได้ดีมากๆ ตัวรถฝั่งด้านนี้นะคะ ไฟคู่หน้าไม่แตกไม่ชำรุดไม่ร้าวเลยนะ ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ ไม่มีน้ำไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ มาพร้อมกับตัวยางและก็ล้อแม็กที่จะได้นะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็ก two-tone หัวน็อต 5 รูแบบนี้เลย มาพร้อมโลโก้นะคะของตัว Honda อยู่ตรงกลางแบบนี้ เช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะ สภาพคือสวยเดิมมากนะคะ ถัดมาเลยนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ บอดี้โครงสร้างแม็กเดิมทั้ง 4 เส้นเลย นี่ สภาพยางสวยๆ ได้ยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 27 ยางของมิชลิน กระจกด้านหน้าเดิมๆนะคะ มีโลโก้ของ Honda และก็ต่อภาษีพรบให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างที่รีดน้ำฝนจะได้เป็นโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะ ติดฟิล์มสีดำมาให้รอบคันแบบนี้เลย นี่ที่จับนะคะของตัวรถก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะ สภาพสวยๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่ารถนะคะที่ได้เข้ามาเป็นรถคัดเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังทุกจุดเป็นบอดี้เดิมๆแบบนี้เลย ด้านท้ายของคันนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ Full LED ทั้ง 3 เส้นแบบนี้นะคะ คาดด้านหลังที่ฝากระโปรงจะเป็นโครเมียม โลโก้ของตัว Accord iVTEC ก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน ทะเบียนรถสวยๆนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวลองเปิดด้านหลัง แล้วก็ให้ดูเลยนะว่าคันนี้มีกล้องมาให้ด้วยนะคะ เปิดด้านหลังมานะคะสำหรับคันนี้พื้นที่ด้านในถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ท้ายของตัวรถสามารถบรรจุสัมภาระให้กับลูกค้าได้เยอะมากๆเลย ใส่กระเป๋าเดินทางได้นะคะ ประมาณ 3 ใบใหญ่ ๆ ได้เลยนะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆนะคะ แอบง้างให้ดูเลยว่า หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ สภาพคือสวยจริงเดิมจริงทั้งด้านซ้ายและด้านขวาหัวน็อตไม่มีขยับเลย นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เน้นใช้งาน ราคาดีจับต้องได้แน่นอน ด้านท้ายของคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมยางที่จะได้เป็นยางล้อแม็กนะคะ มีในส่วนของตัวถุงเครื่องมือแม่แรงมาให้เรียบร้อยเลย ทางมะพร้าวตัวซีลทุกจุดนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้ เช่นเดียวกันให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่ารถไม่มีโดนท้ายมาแน่นอน สวยๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับตัว Honda Accord นะคะ 2.0 ตัว E เกียร์ออโต้สีดำคันนี้นะ ได้ยางมิชลินนะคะ ปี 2020 ทั้ง 4 เส้น ด้านท้ายตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลย สภาพคือสวยมากใหม่มาก ที่รีดน้ำฝนก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้ให้กับลูกค้า ได้เห็นเลยนะว่าบอดี้เดิม โครงสร้างเดิม กระจกเดิมทั้งคันนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ไม่แตกไม่ชำรุดไม่ร้าวทั้งสองฝั่งของตัวรถเลย นี่ ด้านข้างนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ บอดี้คือสวยจริง เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูภายในตัวรถกันเลย สำหรับภายในตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมออปชันนะคะ ที่จะได้ไม่ว่าจะเป็นกระจกบานเลื่อนออโต้ไฟฟ้าคนขับนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้เลย คาดด้วยนะคะที่จับเป็นโครเมียม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งของตัวรถแบบนี้เลยนะ หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลนะคะไม่ว่าจะเป็นลายไม้ต่างๆ ทุกจุดก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน ถัดมาเลยนะคะ จอของคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็น จอทัชสกรีนด้วย แอร์ปรับออโต้นะคะ คอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้ได้เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ ภายในตัวรถได้เบาะหนังนะคะ สีเบจ เบาะหนังสีเบจเดิมๆ สภาพสวยๆ ตรงปีตรงรุ่นแบบนี้เลย เพดานด้านบนไม่มียันอักขระใดๆ ไฟส่องแผนที่ทั้ง2จุดก็ติดปกติดีนะคะ ถัดมาเลยกระจกนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันทางด้านซ้ายและด้านขวาด้วย ถือว่าดูดีมากๆเลย ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้าให้เรียบร้อยนะคะ ลายไม้นะคะ ทุกจุดก็ยังอยู่ครบ สวยๆ เดิมๆ เรียบหรู แล้วก็ดูแพงมากๆ รับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ ควบคุมการใช้งานที่พวงมาลัยก็ได้ เช่นเดียวกัน เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า สำหรับคันนี้ด้านท้ายนะคะ หรือว่าด้านหลังของคันนี้ก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วย พร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลย เพดานด้านบนนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังตัวรถได้เบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกัน ภายในนะคะของคันนี้สภาพคือสวยจริง มาพร้อมกับที่อิงไหล่แล้วก็ที่วางแก้วมาให้ ที่เปิดนะคะ ไปหยิบด้านหลังของฝากระโปรงตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติดีนะคะ พร้อมกับตัวที่สามารถล็อกไว้ได้ด้วย ล็อกได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้พื้นที่ด้านในกว้างมากๆ เพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 ตัว E นั่นเอง ราคาเพียง 300,000แห่735,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะพามาดูห้องเครื่องกันบ้าง เครื่องยนต์คันนี้เป็นตัว Honda iVTEC นะคะ เครื่อง 2.0 ตัวเครื่องเดิมๆแบบนี้เลย ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม มาร์กแต้มสีจากโรงงานทุกจุดก็ยังอยู่ครบให้กับคุณลูกค้าได้เห็นเช่นเดียวกัน ห้องเครื่องสวยหัวน็อตเดิม เปิดฝากระโปรงหน้าเป็นโช้คพยุงให้กับคุณลูกค้านั่นเอง ตัวนี้นะคะโครงสร้างทุกจุด มาร์กแต้มสีทุกจุดยังอยู่ครบแบบเดิมๆ ให้มั่นใจเลยว่าห้องเครื่องนี้นะคะ เป็นห้องเครื่องเดิมๆ เม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกันนี่ คันนี้ควบคุมการใช้งานเป็นตัวโช้คพยุงด้านฝากระโปรงนะคะ พร้อมกับหัวน็อตด้านหน้าไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อย สติกเกอร์มอกนะคะ แล้วก็เลขตัวรถก็ยังอยู่ครบไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาใดๆนะคะ ถัดมาเลยเรามาดูด้านนี้กันบ้างว่าหัวน็อตมีขยับหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่มีน็อตขยับเลยนะคะ คันนี้โครงสร้างห้องเครื่องสวยจริง ได้แบตเตอรี่ GS แบตเตอรี่ไปใช้งานด้วยเลย ห้องเครื่องสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขา ถัดมาเลย ใครที่กำลังมองหารถ Accord ไว้ใช้งานราคาดีจับต้องได้ต้องแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 735,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย มีเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 4 ปี 2.79% 5 ปี 2.99% นะคะ ผ่อนได้สูงสุดยาวถึง 84 งวดเลย สนใจติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ คลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ